โค้ชอัลฮิลาลส่ายหัวเนย์มาร์ไม่เก่งเหมือนเดิมตัดชื่อบูซาอุดิโปรลีก 2024-2025 เลก 2 วันที่ 17 มกราคม 68 ฮอเก้ เคซุส กุนซือของอัลฮิลาลตัดสินใจตัดชื่อเนย์มาร์ออกจากการลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันซาอุดิโปรลีก 2024-2025 ในช่วงเลกที่ 2 พร้อมยืนยันเนย์มาร์ไม่สามารถกลับไปอยู่ระดับเดิมได้อีกแล้วฮอเก้ เคซุส เปิดเผยว่าเราจะไม่ลงทะเบียนเนย์มาร์สำหรับแข่งเกมลีกแต่เขายังสามารถมีส่วนร่วมกับ AFC Champions League เนย์มาร์คือระดับโลกแต่เขาไม่สามารถเล่นในระดับที่เคยเล่นได้อีกต่อไปแล้ว โชคไม่ดีที่ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เนย์มาร์ยังอยู่ภายใต้สัญญากับอัลฮิลาลและอนาคตของเขาอาจขึ้นอยู่กับเขาและฝ่ายบริหารสโมสร ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เรามีที่ว่างสำหรับลงทะเบียนผู้เล่นอายุไม่เกิน 21 ปี สำหรับเนย์มาร์แนวรุกวัย 32 ปี ย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งแต่สิงหาคมปี 2023 โดยอัลฮิลาลจ่ายค่าตัว 90 ล้านยูโร และปรากฏค่าเหนื่อยนักเตะรวม 150 ล้านยูโรต่อปี แต่หลังย้ายทีมไม่นานเนย์มาร์บาดเจ็บเอ็นไขว้เข่าฉีกระหว่างเล่นทีมชาติทำให้จบซีซั่นแรกกับอัลฮิลาลโดยลงสนามเพียง 5 นัดยิงไป 1 ประตูและหลังหายเจ็บกลับมาก็ลงเล่นได้ 2 นัด รวม 42 นาทีก่อนจะเจ็บซ้ำอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ